สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆ มานาด้วยนะคะ ปิดเทอมแล้วไปไหนต้องเอาหลานไปด้วยค่ะ ชื่อน้องอะไรบ้างคะ
ชื่อน้องอินเตอร์ค่ะ
อีกคนชื่ออะไรคะลูก
ชื่อพอเพียงค่ะ
อ๋อ ค่ะ น้องอินเตอร์กับน้องพอเพียงมานาค่ะ มาดูพ่อแต่นตัดหญ้ากับลุงพลอยค่ะ พาเพื่อนๆ มาดูลุงพลอยตัดหญ้านะคะเนาะ มานาอีกท่งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะลูก
มีกับข้าวด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ รอในซาเล้งนะลูกนะ แม่อ้วนไปดูพ่อแต่นตัดหญ้าก่อนนะลูกนะ โอเคไหมคะ จ้า วันนี้มานาอีกท่งหนึ่งจ้ะ พาพี่น้องมาดูเนาะ พ่อแต่นตัดหญ้า กับตาพลอย ผู้ช่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พามาตัดหญ้านาอีกท่งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ พาพี่น้องมาดูจ้า ไปดูกัน ตัดหญ้าคันนาค่ะ ตัดหญ้าทางด้วย มันรกมากจ้า ดูจ้าพี่น้อง หญ้าจะท่วมเถียงอยู่แล้ว มาทำความสะอาดก่อนจ้าวันนี้ อันนี้นาอีกท่งหนึ่งนะจ้าพี่น้องเด้อ ท่งตีนภูน่ะตัดแล้วแล้วจ้า อันนี้นาอีกท่งหนึ่งจ้ะ อันนี้ตาพลอยจ้า มาตัดหญ้าช่วยเนาะ คนเก่าคนเดิม ขยันคักแท้เด้ตาพลอยนี่ ชวนไปไสไปเบิดพี่น้อง ไม่เกี่ยงงานค่ะ ตาพลอยคนขยัน เบิ่งพี่น้อง หญ้าก็หกหก ทางลงไฮ่นาเด้อจ้านี่เด้อ จ้าพี่น้องเบิ่ง หกแท้เด้จ้า มื้อนี้มาทำความสะอาดให้มันแล้ว เทิงคันแทนาเนาะจ้าเนาะ เบิ่งจ้าพี่น้องมันหกน่ะ ทำความสะอาดรอบสุดท้ายจ้า สำหรับท่งนี้ก็จะได้บ่ตัดอีกจ้า ตัดแล้วตัดเลยจ้า ท่งนี้ก็ได้ เด็กๆ เล่นอยู่ซาเล้งจ้า นู่นน่ะ เด็กๆ เล่นอยู่ซาเล้ง ฝนกะตกทุกมื้อจ้า บ่ตกเช้ากะตกบ่าย บ่ตกบ่ายกะตกกลางคืนจ้าพี่น้อง ปีนี้ฝนดีอยู่จ้า ปีนี้ฝนดีมาก ปกติส่ำนี้มันสิหมดแล้วเนาะ ฝนเนาะพี่น้องเนาะ แต่เนี่ยยังตกอยู่จ้า ตกไม่แรงแต่ก็ตกทุกวันนะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งนาจ้า นำมาเบิ่งพ่อใหญ่แตนตัดหญ้านะจ๊ะเนาะ ตัดฮอดไสแล้วเนาะ พ่อใหญ่แตนตัดเลาะห้วยจ้า ตาพลอยสิตัดอยู่ทางเทิงจ้า ตามมาดูค่ะพี่น้อง ข้าวต้นสูงจ้า ล้มเบิดแล้วบาดนี้ ตามมาดูพ่อใหญ่แตนตัดหญ้าถึงไหนแล้วเนาะ พ่อใหญ่แตนสิตัดเลาะห้วยจ้า ข้าวก็กลมคักแล้วจ้า ข้าวหอมมะลิจ้า จักหน่อยก็ออกรวงแล้วจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่แตนตัดหญ้าเลาะห้วยจ้า สำหรับนาท่งนี้ก็ตัดเทื่อสุดท้ายแล้วจ้า ไฮ่นี่มันติดสระจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ แปลงนี่มันติดสระจ้า ติดสระน้ำ ฮกคักขนาดค่ะ สำหรับท่งนี่นะ ข้าวมันสูงจ้าพี่น้อง ข้าวต้นสูง ขนาดตัดแล้วเด้อค่ะนี่นะ ต้นยังสูงอยู่จ้า บรรยากาศตอนบ่ายเด้อจ้า เด็กๆ รออยู่ซาเล้งนู่นจ้ะ ตาพลอยจะตัดอยู่ข้างบนจ้ะ เดินดูข้าวไปด้วยจ้า สำหรับแปลงนี้ก็ตัดแล้วแล้วจ้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ตั้งข้าวฝนสิตกอีกแล้วจ้า ฝนดีจ้า ปีนี้นะฝนดีคัก ถ่ายนาข้าวให้พี่น้องดูจ้า คันนี้ตัดยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ตามมาดูจ้า ตาพลอยสิตัดทางเทิงนี่ล่ะจ้ะ ตามมาดู เอาทางขึ้นเถียงก็ตัดแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวเนาะ อ้าว เด็กๆ เล่นดินแล้วบ่บาดนี่ โอ้ย เล่นดินแล้วพี่น้อง บอกให้นั่งอยู่ซาเล้งไงคะลูก แม่อ้วนบอกให้นั่งอยู่ซาเล้ง เล่นดินทำไมคะ
ตอนชวนหนูเล่นแต่หนูก็ยอมเล่น
อ้าว พี่อินเตอร์ชวนน้องเล่นดินบ่ มาดูตาพลอยตัดหญ้านี่มา เนี่ย ตาพลอยตัดหญ้าเนี่ย ใกล้จะแล้วแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ตัดคันสระพี่น้อง ตัดหญ้าคันแทนาเสร็จแล้วมาตัดคันสระน้ำพี่น้อง เป็นสระน้ำจ้า ปล่อยปลาอยู่หน่อยนึงจ้า ปลาธรรมชาติจ้า สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ